สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมาทำสูตรนะคะไล่เพลี้ยไฟไรแดงไล่มดไล่แมลงนะคะ แล้วก็พร้อมบำรุงนะคะต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ให้มีความงามนะคะแตกกอดีนะคะเป็นพุ่มงามนะคะไม่มีศัตรูพืชมารบกวนนะคะแม่วีจะมีวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูต้นแก้วสารพัดนึกนะคะคุณผู้ชม กอใหญ่ๆแบบนี้นะคะใบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ออกดอกออกช่อมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า แก้วสารพัดนึกนะคะใบสวยๆแตกกอเยอะๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มาดูสิคะข้างในนะคะเพลี้ยนะคะมดแมลงเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า มดแมลงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม เต็มเลยนะคะมดก็จะเป็นพาหะนะคะ ทำให้เกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะมดตามกระถางนะคะคุณผู้ชมตรงเนี้ยเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็เพลี้ยนะคะนี่ค่ะจะอยู่ตามซอกตรงนี้นะคะ ซอกตรงกาบต้นของ แก้วสารพัดนึกนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เมื่อเพลี้ยมารบกวนต้นไม้ของเรานะคะต้นไม้ของเราจะไม่โตนะคะจะไม่สวยงามนะคะคุณผู้ชม วันนี้แม่วีก็จะมีสูตรเคล็ดลับดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ สำหรับปราบเพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะเพลี้ยไฟไรแดงนะคะคุณผู้ชม นี่เลยจ้าแม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำปูนใสค่ะคุณผู้ชม น้ำปูนใสได้มายังไงนะคะก็ได้มาจากปูนแดงนะคะที่คนแก่เคี้ยวหมากนะคะคุณผู้ชมหาซื้อได้ง่ายๆนะคะตามร้านขายหมากขายพลูนะคะตามตลาดนะคะซื้อได้ง่ายค่ะ และนำมานะคะแช่ในขวดน้ำแบบนี้นะคะสักประมาณ1ช้อนชานะคะแล้วก็นำน้ำมาใส่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดฝานะคะเขย่าเขย่านะคะตั้งไว้1คืนนะคะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นน้ำปูนใสแบบนี้นะคะ น้ำปูนใสนะคะก็จะมีคุณสมบัตินะคะช่วยป้องกันเชื้อรากำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะทั้งทางดินและทางใบค่ะแก้โรครากเน่าโคนเน่าได้ดีนะคะคุณผู้ชมปราบเพลี้ยไฟไรแดงนะคะที่จะมารบกวนต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชม ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำต้มไข่นะคะ ก็จะมีวิตามินแคลเซียมนะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ของเราบอนสีนะคะเจริญเติบโตเร็วค่ะคุณผู้ชม และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็ได้ต้มไข่นะคะแล้วก็สารอาหารจากไข่นะคะคุณผู้ชมก็จะมานะคะออกมากับน้ำของนะคะที่เราต้มไข่นะคะก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะซึ่งเราจะทำไปบำรุงนะคะต้นไม้ของเรานะคะให้โตเร็วเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม นี่แม่วีก็ต้มไข่นะคะต้มไข่แล้วก็ไข่บางครั้งก็จะแตกนะคะแตกก็จะกลายเป็นไข่ขาวๆโผล่ออกมานะคะแม่วีก็นำมาด้วยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นมะกรูดเลยค่ะมะกรูดก็จะมีสารหอมระเหยนะคะซึ่งจะช่วยในการขับไล่มดแมลงนะคะที่อยู่ตามรอบๆโคนต้นไม้ของเรานะคะให้หนีไปนะคะไม่กลับมารบกวนนะคะพืชผักของเราหรือว่าต้นไม้ต้นบอนสีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะมดนะคะก็จะเป็นตัวการนะคะ ทำให้เกิดเพลี้ยนะคะเพลี้ยขึ้นมาต้นไม้ของเรานะคะก็จะทำให้ไม่เจริญเติบโตนะคะต้นไม้ไม่สวยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะมะกรูดนะคะช่วยขับไล่มดแมลงค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบนะคะเพื่อที่จะไล่ศัตรูพืชได้ดีนะคะและเร็วยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม และแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า5 ลิตรเลยค่ะคุณผู้ชมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำนะคะน้ำต้มไข่นะคะคุณผู้ชม ผสมลงไปเลยจ้า นี่ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะคุณผู้ชม4ช้อนโต๊ะไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะผสมลงไปเลยค่ะ4ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นน้ำยาล้างจานนะคะคุณผู้ชม1ช้อนชาเลยค่ะโอ้ช้อนร่วงนะคะ1ช้อนชาค่ะ เป็นสารจับเกาะนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะเร่งการ ทำให้ไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยต่างๆได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปมะกรูดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หั่นลงไปแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่บีบน้ำไปด้วยนะคะน้ำของมะกรูดนะคะน้ำมันหอมระเหยนะคะก็จะช่วยขับไล่มดไล่แมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางของต้นบอนสีต้นไม้ของเรานะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราบีบลงไปเลยนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นี่เลย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะแม่วีก็จะเตรียมนะคะ ฟอกกี้นะคะจะใช้2อย่างนะคะสำหรับราดรดแล้วก็นำไปฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชมฟอกกี้นะคะ แม่วีก็จะตักเอาแต่ที่ไม่มีเศษนะคะไม่มีเศษมะกรูดเม็ดมะกรูดนะคะคุณผู้ชมตักเอาแต่น้ำเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะใส่ฟอกกี้นะคะเพื่อจะนำไปฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า นี่นะคุณผู้ชม ที่เป็นเม็ดเม็ดเราก็ออกนะคะ เอาออกเลยนะคะเอาแต่น้ำนะคะจะได้ไม่ไปอุดตันนะคะ รูนะคะฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ปิดฝาเลยค่ะจากนั้นเราก็นำไปฉีดพ่นนะคะ สำหรับฉีดพ่นนะคะแล้วก็นำไปราดรดนะคะคุณผู้ชมสูตรนี้ก็จะใช้1อาทิตย์ต่อ1ครั้งนะคะ พร้อมบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่มีศัตรูพืชต่างๆเลยนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้สวยงามตลอดทั้งปีเลยค่ะ วีก็จะใช้สูตรนี้นะคะสำหรับ ราดรดลงดินนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบำรุงดินด้วยนะคะแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะเนี่ยมดแมลงนะคะจะอยู่ตามกระถางนี้นะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมราดรดลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมให้ชุ่มเลยนะคะ มดแมลงก็จะหนีไปนะคะคุณผู้ชมด้วยสูตรนี้เลยค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะฉีดพ่นนะคะลงตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะฉีดพ่นนะคะตรงนี้เลยค่ะตรงซอกนะคะซอกของแก้วสารพัดนึกนะคะนี่ค่ะฉีดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นลงไปเลยนะคะเนี่ยไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดนะคะต้นไม้ของเรานะคะ จะไม่สวยงามนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นลงกระถางด้วยนะคะนี่ค่ะลงโคนต้นด้วยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะเราก็ฉีดตามใบนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นตามใบให้ทั่วเลยนะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ แม่วีก็จะใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงมดแมลงต่างๆนะคะพร้อมบำรุงแก้วสารพัดนึกนะคะ บำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ ศัตรูพืชนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงมดแมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางนะคะจะค่อยๆหนีไปนะคะคุณผู้ชมบำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ แก้วสารพัดนึกของเราก็จะได้กลับมาสวยๆงามๆค่ะคุณผู้ชมจะไม่มีพวกศัตรูพืชนะคะมารบกวนค่ะ สำหรับสูตรนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำนะคะเพื่อบำรุงนะคะแก้วสารพัดนึกนะคะคุณผู้ชมบอนสีก็บำรุงได้นะคะไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะ กำจัดศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชม ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะพร้อมบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ทำได้นะคะ สำหรับวิธีนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ